คิดอย่างไรครับถึงมาได้ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ลดภาวะโลกร้อนพัฒนาสิ่งแวดล้อมวันนี้ครับผม
เราเราเห็นว่าเกษตรกรที่มีความยากจนในปัจจุบันเนี่ย
อืม
ขาดการเรียนรู้
ครับผม
ขาดองค์ความรู้
โอเค
อ่าเราพร้อมที่จะถ่ายทอดให้กับเกษตรกร
โอ้ แสดงว่าประสบการณ์สั่งสมที่พี่แดงไปเรียนรู้ไปหาประสบการณ์มาอย่างอย่างดีเยี่ยมแล้วกำลังจะมาถ่ายทอดตามโครงการส่งเสริมการปลูกต้นกระท่อมที่จังหวัดลำปางที่นี่เลยใช่ไหมครับ
ครับจริงๆแล้วเกษตรกรเนี่ยก่อนที่จะปลูกพืชกระท่อมเนี่ย ต้องมีองค์ความรู้ในเรื่องของดินเรื่องของน้ำเรื่องของอากาศ
อืมอืม ครับผม
เรื่องของปุ๋ย
อ๋อ ครับผม
เรื่องของเมล็ดพันธุ์หรือของเรื่องพันธุ์พืช
โอ้ ครับผม
หรือแล้วสุดท้ายก็คือเรื่องการบริหารจัดการ
ครับผม
แปลง
พี่แดงครับมาถึงตรงนี้ผมเอะใจมานิดหนึ่งเขาบอกว่าการผลิตคู่กับการตลาดเป็นหัวใจสำคัญไม่ว่าจะเป็นมหาลัยชื่อดังระดับประเทศถ้าส่งเสริมการผลิตอย่างเดียวต้นไม้โตไวมีผลผลิตอย่างสวยงามแต่ไม่มีการตลาดไม่ทราบว่าถ้าเข้าร่วมโครงการส่งเสริมปลูกต้นกระท่อมที่นี่แล้วนี่การตลาดจะมีปัญหาอย่างไรครับ
ผมก็มีผมก็เป็นเกษตรกรคนหนึ่งเหมือนกันที่เตรียมปลูกกระท่อม เพราะว่า
<laughs> เออ
เราเราการผิดเดี๋ยวนี้ เกษตรกรที่ยากจนเกิดจากการผิดแล้วไม่รู้จะขายให้ใคร
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ตรงนี้เรามีบริษัทมามา confirm กับเราเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเราปลูกเท่าไรเราก็ขายได้หมด
โอ้ โอ้ ครับแสดงบริษัทในการร่วมกิจกรรมของทางผอแดงเนี่ยมีทั้งผลิตต้นกล้า ต้นกระท่อมก้านแดงจากสุราษฎร์ธานีมีกระบวนการบริษัทที่มีปุ๋ยสามารถที่จะเพิ่ม เอ็น พี เค ปุ๋ยฮิวมัสต่างๆให้มันเจริญเติบโตและที่สำคัญมีบริษัทที่มีการคัดเลือกคัดสรรแบบพรีเมียมส่งออกต่างประเทศด้วยอันนี้ก็ถือว่าผ
เรา
อแดงมีความภูมิใจไหม
เราก็เชื่อมโยงกับทางบริษัทอยู่ดี
โอเคครับผมแล้ว
ครับ
ผมดูจากเอกสารและทราบข่าวว่าถ้าร่วมโครงการตรงนี้แล้วจะมีการทำสัญญาว่าจะปลูกกี่ไร่กี่ต้นแล้วก็ทางบริษัทเองก็จะรับซื้อไปเลยประมาณนี้ครับ
ครับ วันนี้คนชาวลำปางโชคดีมากที่มี
โอ
ตัวแทนของบริษัทมาเองแล้วก็มีท่านโสวัสดิ์อยู่ในพื้นที่อยู่แล้วด้วยครับครับ
โอเค โอเคเป็นการเชื่อมประสานระหว่างผู้มีประสบการณ์ผู้รู้ผู้ประสานงานระดับจังหวัดและเป็นผู้ที่สามารถที่บริหารจัดการในเรื่องไม่มีปัญหาเรื่องการตลาดครับ
ครับ
ครับวันนี้รายการโฟกัสที่ลำปางโดยอาจารย์สงมิ่งเชื้อครับต้องขอขอบคุณทาง บริษัทยักษ์ใหญ่ในระดับประเทศไม่ว่าจะเป็นผลิตต้นกล้ากระท่อมก้านแดงสุราษฎร์ธานีบริษัทที่มีปุ๋ยที่มีคุณภาพมากที่สุดแล้วก็เป็นที่สำคัญก็คือกระบวนการการตลาดเรื่อง marketing ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับวันนี้ผมขอขอบคุณทาง คุณธนาพรแสงมณีครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณผอแดงครับขอบคุณ ท่านผอ โสวัสดิ์ครับหรือผมเรียกชื่อ nickname อาจารย์อ้ายครับวันนี้รายการโฟกัสที่ลำปางโดยอาจารย์สงมิ่งเชื้อขอบคุณคุณประทีปนันทภาพที่เป็นมือกล้องให้วันนี้และขอบคุณแฟนรายการยังไงแล้วผมขอได้รับเกียรติจากท่านในเทศกาลของเดือนแห่งความรักช่วยกดแชร์และกดไลค์กดติดตามรายการโฟกัสที่ลำปางครับเช้าสายบ่ายเย็นโดยอาจารย์สงมิ่งเชื้อครับกาดบ้านดอนกาดกับพี่น้องประชาชนขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ เยี่ยมเยี่ยม